สวัสดีครับพี่น้องที่รักในเรื่องการเกษตรครับวันนี้จะพามาดูหนึ่งในพืชพี่เลี้ยงที่ผมไม่ค่อยได้พูดถึงส่วนใหญ่พืชพี่เลี้ยงผักหวานป่าผมก็จะพูดถึงในเรื่องของอ่ามีอยู่สามอย่างหลักๆเลยในสวนผมเลยนะก็คือชะอมพืชพี่เลี้ยงระยะสั้นแล้วก็จะมี ตะขบนะพืชพี่เลี้ยงระยะกลางแล้วก็จะมีนี่เลยต้นใหญ่เลยนะครับมะขามเทศ พืชพี่เลี้ยงระยะยาวแต่อีกหนึ่ง ที่ไม่ได้พูดก็คือลำไยนี่จะพามาดูต้นนี้ นะต้นนี้ปลูกด้วย ต้นกล้านี่นี่ต้นลำไย เอาเม็ดมาคู่กันเลย เพาะลงในถุงเดียวกันแล้วก็ให้เขาเป็นต้นกล้าเนี่ยทั้งลำไยทั้ง ผักหวานป่าขึ้นมาคู่กันเลยเดี๋ยวจะให้ดูนะมันมีสองต้นนี่ที่ลองทำดูนะให้ดูต้นนี้ก่อนนะครับดูใกล้ๆเลย นี่เห็นไหม นี่ลำไยนี่ผักหวานป่าอันนั้นชะอมปลูกคู่กันเลย ปลูกในถุงดำถุงเดียวกันเลยเนี่ย เห็นไหมมันจะโตไล่เลี่ยกัน สูงเนี่ยไล่เลี่ยกันเลยเนี่ยอ่ะเดี๋ยวพามาดูอีกต้นนี้ ต้นนี้ พืชพี่เลี้ยงสู้ไม่ไหวเนี่ยปลูกมาคู่กันนะ นี่ลำไยครับ นี่ผักหวานป่าดูต้นเท่าแขนแล้วเนี่ยดูนะ ไม่เหลือเลยแต่ว่าก็มีลำไยต้นใหญ่อันนั้นแยกปลูกต่างหากนะนี่ นะครับโอเคต้นงามๆเลยครับ